คุณผู้ชมดูสดผ่านทางแอปวันดี Facebook แล้วก็ YouTube รวมถึงสื่อสารกับเราได้นะครับพี่น้องทางภาคเหนืออีสานน้ำท่วมเป็นยังไงบ้างหลายจังหวัดโดยเฉพาะที่น่านนี่อ่วมเลยครับ
ค่ะ
แล้วก็หอเตือนภัยคุณผู้ชมดังตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วครับ
เป็นคำเตือน เรื่องฝนตกหนักมีปริมาณมากซึ่งอาจจะก่อให้เกิดอุทกภัยมีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยและบริเวณพื้นที่ใกล้เคียง
นี่ครับหอเตือนภัยจังหวัดน่านดังขึ้นตั้งแต่กลางดึกเมื่อคืนที่ผ่านมาปริมาณน้ำฝนเนี่ยตกลงมาสะสมเกินกว่า สองร้อย มิลลิเมตรนะครับจากอิทธิพลของพายุวิภาแม่น้ำโดยเฉพาะแม่น้ำน่านคุณผู้ชมครับเอ่อล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมหลายพื้นที่และก็หลายชุมชนด้วยโดยเฉพาะพื้นที่ในอำเภอปัวเชียงกลางและก็อำเภอท่าวังผาบางจุดเนี่ยเขาบอกว่าคุณผู้ชมดูภาพระดับน้ำถึงหน้าอกนะครับหลายฝ่ายคาดการเอาไว้นะครับว่าน้ำท่วมครั้งนี้ที่จังหวัดน่านน่าจะหนักกว่าน้ำท่วมใหญ่ที่เคยเกิดขึ้นที่จังหวัดน่านในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า หรือบางคนบอกโหสี่สิบ ปีไม่เคยเจอหนักขนาดนี้นะครับ
ใช่ค่ะ เช่นเดียวกับที่อำเภอปงและอำเภอดอกคำใต้ที่พะเยาก็หนักเหมือนกันที่คุณผู้ชมดูค่ะ ฝนเนี่ยตกต่อเนื่องทั้งคืนจนถึงวันนี้เลยนะคะ หลายหมู่บ้านเจอน้ำป่าหลากเข้าท่วม และฝนที่ไม่หยุดตก ชาวบ้านกังวลแล้วนะคะ ว่าสถานการณ์จะรุนแรงขึ้นหรือไม่นะคะ แล้วเนี่ยน้ำมาแบบแรงมากๆนอกจากนี้ที่จังหวัดแพร่ค่ะระดับน้ำในลำห้วยแม่เต้นตำบลสะเอียบอำเภอสองเพิ่มระดับขึ้นไหลเชี่ยวแรงนะคะมีมวลน้ำเหนือจากพะเยาหลากลงมาสมทบและในพื้นที่ฝนก็ตกมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วด้วยค่ะ
ครับ ทีนี้คุณผู้ชมเชียงใหม่ก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันนะครับฝนตกหนักตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาน้ำท่วมขังบนถนนหลายจุดนะครับขณะที่ระดับน้ำในแม่น้ำปิงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแม้ว่าจะห่างจากจุดตลิ่งอยู่ที่ สี่จุดสองศูนย์ เซนติเมตรนะครับ
ค่ะ
แต่ทีนี้ต้องเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำเหนือที่อาจจะหลากลงมาต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเลยครับ
เช่นเดียวกับเชียงรายนะคะฝนตกหนักไม่แพ้กันหลายจุดเจอน้ำท่วมขังโดยเฉพาะตำบลดอนลานน้ำทะลักท่วมโรงเรียนบ้านโป่งเกลือคุณครูนักเรียนต้องเปลี่ยนสถานะเป็นผู้ประสบภัยนะคะรวมถึงตำบลนางแลทางเข้าบ้านดำสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังก็ถูกน้ำท่วมด้วยเช่นเดียวกันเนี่ยที่โรงเรียน
ครับ
เด็กๆก็ต้องช่วยกันวิทน้ำออกนะคะแต่ว่าเอาไม่อยู่แม่ฮ่องสอนอีกที่หนึ่งคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าลุ่มน้ำปายสั่งปิดแหล่งท่องเที่ยวน้ำตกสู้ซ่าและน้ำตกแพมบกสองวันก็คือวันนี้กับพรุ่งนี้ค่ะ
ครับ
หลังในพื้นที่มีฝนตกหนักน้ำไหลเชี่ยวและยังเพิ่มระดับสูงขึ้นด้วยค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนว่าอย่าเพิ่งชะล่าใจ แม้พายุเนี่ยจะสลายตัวไปแต่อิทธิพลเนี่ยยังคงอยู่นะครับภาคเหนือกับภาคอีสานหลายจังหวัดฝนตกอีสานหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครและก็นครพนมจังหวัดที่ติดกับลำน้ำโขงเนี่ยต้องระวังด้วยนะครับฝนตกหนักต่อเนื่องอีก หนึ่งถึงสอง วันส่วนพื้นที่อื่นทางภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ก็มีฝนตกบ้างนะครับทีนี้คุณผู้ชมที่อยู่ทางภาคใต้คลื่นลมแรงต้องระวังด้วยนะครับถ้ามีปัญหาคุณผู้ชมมีสายด่วนเอาแคปได้เลยนะครับหน้าจอครับสายด่วนนิรภัยนะครับหนึ่งเจ็ดแปดสี่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือว่า แอด ไอ ดี ไลน์ ก็ได้นะครับ
ค่ะแล้วไม่ใช่แค่บ้านเราคุณผู้ชมคะประเทศเพื่อนบ้านก็เจอกับพายุวิภาด้วยเหมือนกันและล่าสุดเนี่ยพายุวิภาอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงแล้วหลังเคลื่อนตัวเข้าพัดถล่มสปป.ลาวช่วงตีสี่ของวันนี้โดยเคลื่อนตัวด้วยความเร็ว
ครับ
ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะพื้นที่ที่หนักที่สุดคือแขวงหลวงพระบางซึ่งมีฝนหนักตั้งแต่เมื่อวานต่อเนื่องเจ็ดชั่วโมงทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันมีน้ำป่าไหลหลากในบางพื้นที่ด้วยค่ะขณะที่สำนักงานจัดการภัยพิบัติของสปป.ลาวทำงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเฝ้าระวังระดับน้ำในเขื่อนที่เพิ่มสูงขึ้นในแขวงหลวงพระบางและเร่งให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะ
ทางลาวเนี่ยประกาศเตือนนะครับคุณผู้ชมครับของเขาเนี่ยสิบหกแขวงทั่วประเทศให้ติดตามสถานการณ์เรื่องน้ำอย่างใกล้ชิดนะครับทางรัฐบาลเขาคาดการณ์ว่าอิทธิพลของพายุเนี่ยจะทำให้ฝนตกต่อเนื่องอีกหลายวันมีประชาชนได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น คนที่กรุงเวียงจันทร์หลวงพระบางชัยบุรีวังเวียงนะครับขณะที่บริษัทรถไฟลาวจีนแจ้งระงับการให้บริการรถไฟทั้งหมดเป็นการชั่วคราวโรงเรียนก็ปิดเรียนด้วยนะครับ
ส่วนเวียดนามนะคะเจอฝนตกหนักและลมกระโชกแรงนะคะความเร็วลมสูงสุดหนึ่งร้อยสองกิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้น้ำท่วมเป็นวงกว้างได้ดูดูลมค่ะ
ครับ แรงมาก
แรงมากๆจริงๆนะคะแล้วก็ไฟฟ้าเนี่ยดับเยอะเลยสนามบินบางแห่งต้องหยุดให้บริการอพยพประชาชนกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนไปยังจุดที่ปลอดภัยนะคะบ้านเรือนเสียหายกว่า แปดสิบ หลังพื้นที่นาข้าวเสียหายกว่า หกแสน ไร่แล้วเนี่ย
โอ้โห
ทั้งคนทั้งรถที่ขนาดรถบรรทุกทั้งคันน่ะ
รถปิวฮะ โอ้โห
ปลิวเลยค่ะ
ครับ
คือคือเอาไม่อยู่เลยนะคะเนี่ยค่ะให้ดูความรุนแรงของลมที่เกิดขึ้นจากพายุฝนที่เป็นอิทธิพลของพายุวิภานะคะตอนนี้เวียดนามระดมทหาร สามแสนห้าหมื่น นายเตรียมพร้อมให้ความช่วยเหลือแล้วนะคะแล้วที่นั่นนะปริมาณฝนสะสมสูงถึงห้าร้อยมิลลิเมตรบ้านเรานี่ยังประมาณสามร้อย
เยอะมาก ใช่ครับ
เนี่ยค่ะตอนนี้ก็เตือนระวังดินถล่มด้วยและหลังจากนี้พายุจะเคลื่อนตัวออกทางเมียนมาช่วง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก กรกฎาคมนี้นะคะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าว มั่นใจ One News